สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัด โดยคุณสันติสุขมโรงศรีมานำเสนอครับ จับตา แก้สัญญารถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานายกเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่ไปติดตามงานเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เรื่องที่นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีและคนไทยควรจะช่วยกันติดตามดังนี้ หนึ่ง ถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกเศรษฐาน่าจะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงไปตรวจงานโครงการ อี อี ซี ด้วยซ้ำ ถ้าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินสามารถดำเนินการตามสัญญาที่มีการเปิดประมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่เนื่องจากโครงการล่าช้าถึงขนาดวันนี้ยังไม่ได้เริ่มต้นก่อสร้างลงเสาต่อหม้ออะไรเลยแม้แต่อันเดียว ตอกย้ำปัญหาของโครงการ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการสร้างพื้นฐานสำคัญของ อี อี ซี สอง ความคืบหน้า สี่ โครงสร้างพื้นฐานหลัก อี อี ซี เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน หกเจ็ด การประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน ที่ประชุมกพอรับทราบความก้าวหน้าโครงสร้างพื้นฐานหลักในพื้นที่ อี อี ซี เป็นโครงการร่วมลงทุนรัฐเอกชนที่สำคัญได้แก่ วงเล็บหนึ่ง โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ปัจจุบันรฟท.และเอกชนคู่สัญญาตกลงรับมอบพื้นที่ก่อสร้างแล้วเสร็จและเจรจาหลักการแก้ไขปัญหาโครงการจากผลกระทบโควิด สิบเก้า และสงครามรัสเซียยูเครนได้ข้อยุติแล้ว อยู่ระหว่างเตรียมนำเสนอกพอพิจารณาเพื่อเสนอให้ครม.ทบทวนหลักการ พี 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 ตามมติครม.ที่อนุมัติโครงการไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกหนึ่ง คาดว่าจะเสนอครม.ได้ภายในเดือนกรกฎาคมปี หกเจ็ด จากนั้น รฟท.และเอกชนคู่สัญญาจะเจรจาร่างสัญญาแก้ไขเพื่อส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจและส่งกพอและครม.เห็นชอบ และเริ่มงานก่อสร้างภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมระบุว่าหลักการแก้ไขปัญหาจะอยู่บนพื้นฐานความเป็นหุ้นส่วนระหว่างรัฐและเอกชนเป็นธรรมต่อคู่สัญญารัฐไม่เสียประโยชน์และเอกชนไม่ได้ประโยชน์เกินควร มีหลักการที่สำคัญได้แก่ การแก้ไขวิธีชำระเงินที่รัฐร่วมลงทุนในโครงการโดยรัฐจะเริ่มลงทุนเร็วขึ้นตามระยะเวลาความแล้วเสร็จของงาน และเอกชนตกลงวางหลักประกันเต็มจำนวนค่าก่อสร้าง และการแก้ไขวิธีการชำระค่าสิทธิ์โครงการ Airport Link Airport Rail Link เอกชนแบ่งชำระเจ็ดงวด โดยรฟท.ยังคงได้รับค่าสิทธิ์จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาท เอกชนรับภาระดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายทางการเงินส่วนที่เกินทั้งสิ้น วงเล็บสอง โครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ความก้าวหน้าในส่วนภาครัฐ กองทัพเรือได้ออกประกาศเชิญชวนยื่นข้อเสนองานจ้างก่อสร้างทางวิ่งที่สอง และทางขับสนามบินอู่ตะเภาเป็นที่เรียบร้อย และคาดว่าจะพิจารณาข้อเสนอทางเทคนิคได้ภายในเดือนมิถุนายน หกเจ็ด และก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด งานด้านระบบไฟฟ้าและน้ำเย็น มีความก้าวหน้าภาพรวม ยี่สิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ โดยโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์มีความก้าวหน้ากว่า เก้าสิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ งานด้านระบบบริการเติมเชื้อเพลิงอากาศยาน มีความก้าวหน้ารวม สี่สิบเจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ งานด้านประปาและบำบัดน้ำเสียมีความก้าวหน้ารวม เก้าสิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ในส่วนการประสานขอแจ้งให้เอกชนเริ่มก่อสร้างโครงการคาดว่าจะสามารถแจ้ง เอ็น ที พี ได้ภายในปี หกเจ็ด นี้ ทั้งนี้คาดว่าสนามบินอู่ตะเภาจะเปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง วงเล็บสาม โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม ในส่วนท่าเรือ F งานก่อสร้างทางทะเลมีความก้าวหน้าในภาพรวม ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยพื้นที่ถมทะเลหนึ่งและสองได้ดำเนินการถมแล้วเสร็จ ส่วนพื้นที่ถมทะเลสามอยู่ระหว่างดำเนินการถม คาดว่าจะเปิดดำเนินการท่าเทียบเรือ เอฟ หนึ่ง ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บสี่ โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สาม การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในภาพรวมมีความก้าวหน้า แปดสิบจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ งานด้านถมทะเลพื้นที่แปลง แอล เอ็น จี Plot แปลง B และพื้นที่ธุรกิจเกี่ยวเนื่องแปลง C ดำเนินการถมแล้วเสร็จ ส่วนพื้นที่ท่าเรือสินค้าเหลวแปลง A มีความก้าวหน้า สามสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ โดยท่าเรือมาบตาพุดระยะที่สาม ช่วงที่หนึ่ง คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สาม จอแก้สัญญาสัมปทานโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินมูลค่าแสนล้าน นายจุลาสุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เปิดเผยว่า ในการพิจารณาผลการหารือหรือการแก้ไขสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนั้น การรถไฟแห่งประเทศไทยและเอกชนคู่สัญญาจะสรุปผลการหารือมาเสนอให้ที่ประชุมกพออีกครั้ง คาดว่าจะประมาณต้นเดือนกรกฎาคม หกเจ็ด นี้ เมื่อกพอเห็นชอบในหลักการให้มีการแก้ไขสัญญาแล้วจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณารับทราบผลการประชุมกพอต่อไป ทั้งนี้หลังจากผ่านการรับทราบในหลักการจากครม.แล้วจากนั้นจะเริ่มเจรจาร่างสัญญาแก้ไขเมื่อได้ข้อสรุปจะส่งให้สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจก่อนส่งให้กพอและครม.เห็นชอบตามขั้นตอน และเมื่อครม.เห็นชอบแล้วสำนักงานจะออกหนังสือแจ้งให้เอกชนเริ่มก่อสร้างโครงการ เอ็น ที พี ภายในเดือนธันวาคม หกเจ็ด และคาดว่าเอกชนจะเริ่มงานก่อสร้างได้ในช่วงต้นปี หกแปด การประชุมกพอเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน หกเจ็ด ยังไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้แต่ได้รับทราบรายงานความคืบหน้าก่อนเพื่อให้รู้ว่าความก้าวหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไรเพราะต้องดูรายละเอียดอีกครั้ง โดยกระบวนการเจรจาระหว่างรฟท.กับเอกชนคู่สัญญาจะต้องทำให้เสร็จและมีการลงนามในสัญญาได้ภายในเดือนธันวาคม หกเจ็ด นายจุฬากล่าว สี่ จับตาการแก้สัญญารถไฟความเร็วสูง สาม สนามบินเอื้อประโยชน์เอกชนยักษ์ใหญ่เกินควรหรือไม่ สัญญาสัมปทานโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินประกอบด้วยการก่อสร้างและเดินรถไฟฟ้าความเร็วสูง สาม สนามบินและการเข้าไปบริหารการเดินรถไฟฟ้า Airport Rail Link แนวทางที่จะแก้สัญญามีหลักการที่สำคัญที่ปรากฏในขณะนี้แล้วคือ ประการแรก การแก้ไขวิธีการชำระเงินที่รัฐร่วมลงทุนในโครงการโดยรัฐจะเริ่มลงทุนเร็วขึ้นตามระยะเวลาความแล้วเสร็จของงาน ประการที่สองเอกชนตกลงวางหลักประกันเต็มจำนวนค่าก่อสร้าง ประการที่สามการแก้ไขวิธีการชำระค่าสิทธิ์โครงการ Airport Rail Link เอกชนแบ่งชำระเจ็ดงวดโดยรฟท.ยังคงได้รับค่าสิทธิ์ครบจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านบาทเอกชนรับภาระดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายทางการเงินส่วนที่เกินทั้งสิ้น ภาพรวมคือเอื้ออำนวยช่วยเหลือเอกชนคู่สัญญาสัมปทานให้ได้รับเงินที่รัฐร่วมลงทุนเร็วขึ้นไม่ต้องรอให้ก่อสร้างงานโยธาเสร็จก่อนตามสัญญาเดิม แต่เอกชนต้องวางหลักประกันเต็มจำนวนค่าก่อสร้าง ขณะเดียวกันเงินที่เอกชนต้องจ่ายแก่รัฐในการเข้าไปบริหาร Airport Rail Link ก็จ่ายช้าลงเดิมต้องจ่ายก้อนเดียวแต่ก็จะได้ผ่อนจ่ายแทน นี่เป็นผลประโยชน์มูลค่ามหาศาลแก่เอกชนและเป็นการแก้สัญญาที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขสาระสำคัญทางการเงินของโครงการผิดไปจากตอนประมูล ห้า การให้รัฐจ่ายเงินอุดหนุน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเร็วขึ้น สัญญาเดิมเอกชนต้องสร้างเสร็จก่อนรัฐค่อยจ่ายเงินร่วมลงทุน โดยเอกชนจะต้องก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จในระยะเวลา ห้า ปีนับจากวันส่งมอบ เอ็น ที พี และรัฐจะเริ่มจ่ายหลังจากนั้นในปีที่ หก ของโครงการโดยแบ่งจ่ายเป็น สิบ งวด งวดละ หนึ่ง ปี จะแก้ไขเป็นสร้างไปจ่ายไป โดยคาดว่ารัฐจะเริ่มจ่ายในเดือนที่ สิบแปด นับจากวันที่ออก เอ็น ที พี หนังสือให้เริ่มงาน เท่ากับว่าเอกชนคู่สัญญาจะได้เงินร่วมลงทุนจากรัฐเร็วขึ้น ย่อมช่วยเอกชนลดภาระค่าใช้จ่ายในการกู้เงินจำนวนมาก ประหยัดค่าดอกเบี้ยมหาศาล เนื่องจากสามารถใช้เงินอุดหนุนจากรัฐมาดำเนินการก่อสร้างได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสำคัญ เพราะเดิมรัฐจะจ่ายเงินอุดหนุน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทให้เอกชน ก็เมื่อเอกชนดำเนินการก่อสร้างเสร็จก่อน โครงการเปิดให้บริการเดินรถแล้ว เพื่อเป็นหลักประกันว่า เอกชนคู่สัญญาจะเร่งก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลาในสัญญา หก การให้เอกชนผ่อนค่าใช้สิทธิ์บริหาร Airport Rail Link ตามสัญญาเดิม เอกชนคู่สัญญาจะต้องจ่ายให้รอฟททันทีที่รับโอนสิทธิ์จำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท จะแก้เป็นให้เอกชนแบ่งจ่ายเป็น เจ็ด งวด เจ็ด ปี โดยอ้างปัญหาโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้โดยสาร Airport Rail Link น้อยลงไปมาก ในทางปฏิบัติจริงขณะนี้ เอกชนคู่สัญญารับโอน Airport Rail Link ไปบริหารแล้วตั้งแต่ตุลาคม หกสี่ โดยวางเงินมัดจำ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนที่เหลือราวๆ เก้าพัน กว่าล้านบาทยังไม่ได้จ่ายตาม เอ็ม โอ ยู เพราะรอการแก้ไขสัญญานี้เอง เจ็ด เอกชนต้องวางแบงก์การันตี ทั้งในส่วนของค่าใช้สิทธิ์ Airport Rail Link วงเงิน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท และค่าเงินภาครัฐรวมจ่ายอุดหนุนโครงการไว้ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ตัวเลขณปี หกหนึ่ง แปด ทั้งหมดนี้จะอธิบายชี้แจงอย่างไรว่าไม่เข้าข่ายเอื้อประโยชน์แก่เอกชนยักษ์ใหญ่เกินสมควร อย่าลืมว่าในการประมูลโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น ปรากฏว่าซองสาม ข้อเสนอด้านการเงินของกลุ่มกิจการร่วมค้า บริษัทเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้ง เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุด ขอรับเงินอุดหนุนจากภาครัฐน้อยที่สุด เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้ชนะคู่แข่ง เพราะขอเงินร่วมลงทุนจากรัฐน้อยกว่า เป็นสาระสำคัญ แต่ปรากฏว่าพอชนะแล้วผ่านไป หก ปียังไม่ได้เริ่มการก่อสร้าง หากรัฐยอมให้มีการแก้สัญญาเงื่อนไขการได้รับเงินจากรัฐ โดยช่วยให้ได้รับเงินเร็วกว่าเงื่อนไขเดิม เช่นนี้ย่อมเป็นการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสาระสำคัญของการประมูล เป็นสาระสำคัญของสัญญาสัมปทาน และหากการประมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเงื่อนไขให้เอกชนได้รับเงินร่วมลงทุน โดยไม่ต้องสร้างให้เสร็จก่อน เช่นนี้อาจจะมีเอกชนยื่นข้อเสนอให้รัฐดีกว่าที่เป็นอยู่ก็เป็นไปได้ สุดท้าย จับตาการแก้เงื่อนไขสาระสำคัญเกี่ยวกับผลประโยชน์ในสัญญา เอื้อประโยชน์แก่เอกชน ครม.จะว่าอย่างไร อัยการสูงสุดจะว่าอย่างไร อย่าลืมว่าที่ผ่านมาเคยมีกรณีคดีทุจริตประพฤติมิชอบเกี่ยวกับพฤติกรรมเอื้อประโยชน์แก่เอกชนคู่สัญญาโดยมิชอบหลายคดี ติดคุกติดตารางกันมากมาย สันติสุขมโรงศรี Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty